เปิดพรมแดน ความรู้วัฒนธรรม ผ่านดนตรี และเสียงเพลงแห่งอาเซียน ในรายการ เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
Morning comes around and I can't wait to see my sunny island in its glorious greenery. Whether rain or shine, it is still beautiful. Bright lights shine on the streets at night, guiding me closer to home, to a place where I'll be safe and warm, where I belong. Friends and families by my side, seeing me through as I grow and learn. Every day's experience, it is sweet or sour, they are still wonderful as they become precious memories. They'll be kept close to my heart, and no matter where I am, I will always know where I belong. Where I belong, where I keep my heart and soul, where dreams come true for us, where we walk together hand in hand towards our future so bright. Where I belong, where I keep my heart and soul, where we are one big family. I want the whole world to know, I want to shout it out loud, that this is where I know I belong.
Yeah. Flame of the Forest, Kate of all trades, Far East Empress, Masia one. Where I belong, where I come from, Peranakan baby, I'm roots, Singapore born. Baby, I'm strong, straight to Malacca aku. Selama ibu, apa khabar kamu? Hello sayang, cantiknya bajumu. Best is yet to come, I come with it, we become number one. And she did it for the business. Tampines, Pasir Ris, Chili Patty, I'm the spiciest. Teh tarik, kacang is the iciest. Have a grab, I block, auntie, got a brand new bag. I've been swag since Bedok days and Chapte. Mixed like masala and dosai. Pride in my country, walao eh. Lion City working hard for the money, one swag.
Where I belong, where I keep my heart and soul, where dreams come true for us, where we walk together hand in hand towards our future so bright. Where I belong, where I keep my heart and soul, where we are one big family.
Yeah. We gotta tell them.
I want the whole world to know, I want to shout it out loud.
Hey. Tell them where we from. Lion City represent.
Whole world to know, I want to shout it out loud that this is where I know I belong.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพลงดนตรีวิถีอาเซียน aseanmusicways ออกอากาศทาง Thai PBS Podcast www.thaipbspodcast.com ผมอนันต์คงจากคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมาพบปะกับทุกท่านเป็นประจำผ่านเรื่องราวของเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เดินทางมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนที่มีความหลากหลายมหัศจรรย์ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นผู้คนชาติพันธุ์ภาษาสังคมเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีความเชื่อศาสนาและในความแตกต่างหลากหลายนั้นเราสามารถที่จะเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ครับ โหมโรงเข้ารายการวันนี้ Where I Belong เป็นงานที่ศิลปินจากสิงคโปร์ Flame of the Forest ร่วมมือกับนักร้อง ชัยธัญญาทานและแรปเปอร์หญิงของสิงคโปร์คือมาเซียวันนะครับได้ เผยแพร่ผลงาน Where I Belong ผ่านในโลกโซเชียลออนไลน์ตอนช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆวันนี้ นึกถึงเขานะครับแล้วก็นึกถึงสมาชิกที่อยู่ใน งานของ Flame of the Forest ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้มีโอกาสพบกันกับมือกลองนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของวงดนตรีวงนี้เลยทีเดียวเขามาทำงานเวิร์กช็อปทางด้านดนตรีอาเซียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและก็ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนานะครับ คนที่ผมจดจำได้อย่างดีเลยก็คือมีพี่น้องสองคนนะครับเป็นคนเชื้อสายสิงคโปร์จีนแต่ว่าเกิดและเติบโตในย่านของอินเดียทาวน์ก็เลยซึมซับเอาศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงดนตรีที่เขาบรรเลงนั้นถ้าเกิดว่าหลับตาฟังนี่แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าเป็นของคนสิงคโปร์หรือเป็นของคนอินเดียนะครับก็ถือว่ามีคุณภาพมากๆงานที่เราฟัง Where I Belong นั้นมีนักร้องเพลงพ็อปของสิงคโปร์คือชัยธัญญาตาล แล้วก็แรปเปอร์ของสิงคโปร์เช่นกันมาเซียวันนะครับ ได้มีการนำเสนอความคิดกันว่าเขาจะ สร้างเพลงใหม่รวมไปถึงสร้าง อัลบั้มใหม่ๆขึ้นมานะครับ Where I Belong นั้นประพันธ์โดยธัญญาชัวเป็นศิลปินเพลง ก้าวหน้าคนหนึ่งของสิงคโปร์นะครับปีที่เกิดเพลงนี้คือ 2544 แล้วทาง Flame of the Forest ได้นำงานของธัญญาชัวมาเรียบเรียงเสียงประสานขึ้นใหม่มีการสร้างไดนามิกใหม่แล้วก็จังหวะที่ติดหูเข้ากันกับสีสันที่สดใสและสนุกสนานของไลฟ์สไตล์คนเมืองสิงคโปร์ มีงานอีกจำนวนหนึ่งครับที่ผมอยากจะนำเสียงของ Flame of the Forest FOTF วงดนตรีอินดี้จากสิงคโปร์มาให้ท่านได้รับฟังนะครับ ต่อเนื่องจากบทเพลง Where I Belong ก็อยากจะนำเสนอบทเพลงซึ่งมาจากอัลบั้มรวมคือ Flame of the Forest นะครับอันนี้ถอยหลังไปประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว บทเพลง Change Through the Storm การเปลี่ยนแปลงท่ามกลาง พายุโหมกระหน่ำ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องความคิดทางด้านปรัชญาของเขาด้วยนะครับมารับฟังงานของ Flame of the Forest บทเพลง Change Through the Storm ครับ
อาเซียน aseanmusicways
ที่จบลงไปนั้นคือบทเพลง Change Through the Storm เป็นการบรรเลงโดยวงดนตรีฟิวชั่นจากสิงคโปร์ครับ Flame of the Forest คำว่า Flame of the Forest ผมไปเปิด Dictionary ดูปรากฏว่าตรงกับคำว่าทองกวาว ซึ่งก็เป็น พืชนะครับที่มีดอกที่งดงามแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ในเขตภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลางหรือภาคอีสานคนอีสานเรียกทองกวาวว่าดอกจานนะครับส่วนภาคเหนือคือกวาวแล้วก็ภาคใต้นั่นก็คือจอมทอง คำว่า Flame of the Forest ที่นำเรื่องของธรรมชาติตรงนี้ มาเปรียบเทียบผมไม่แน่ใจว่าทางวงเขาคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าในแง่ของเอาไม้มงคลนะฮะมาเป็น แรงบันดาลใจให้กับผู้คนก็ถือว่าเป็นอีกด้านหนึ่งที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง บทเพลงของอัลบั้ม ที่จะนำมาเปิดก็คืออัลบั้มของ Flame of the Forest นั้นมีส่วนผสมของ เสียงดนตรี อินเดียเสียงดนตรีจีนแล้วก็ดนตรีสมัยใหม่เข้ามาด้วยกันนะครับของดนตรีอินเดียนั้นคือกฤษณาทานบรรเลงสีต้าโควินทานบรรเลงกลองทับล่าและก็พวก percussion เอามาเสริมต่างๆมีเสียงไวโอลินของเจฟฟรีย์ตานมีเสียงคีย์บอร์ดของคาเลบกัว มีเสียงของ electric guitar นะครับโดยแอนดี้ชองและอาร์เธอร์อาดิกา วิโยโนนะครับก็ คิดว่าเขาคงจะมาทำอะไรบางอย่าง ในเรื่องของการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมสิงคโปร์ซึ่งก็เรียนให้ทราบว่าผมได้มีโอกาสพบกับศิลปินที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในวงดนตรี Flame of the Forest นะครับแล้วก็เลยไปค้นงานเก่าที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านได้รับฟังกัน วงดนตรีวงนี้สะท้อนความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่แท้จริงของคนสิงคโปร์แล้วก็มีงานที่ออกมาเผยแพร่ทั้งการแสดงสดทั้งในเรื่องของ งานที่เป็น AI เข้ามาช่วยก็มีมากมายเลยนะครับถ้าสนใจผลงานของ Flame of the Forest อาจจะไปติดตามอีเมลกันนะฮะได้ที่ fotfsg@gmail.com หรือถ้าเกิดว่าได้มีโอกาส เรียกว่ามี ทางที่จะไปดูไปชมการแสดงสดนะครับก็อยากจะให้มีการได้แลกเปลี่ยนกันครับท่านผู้ฟังเพราะว่าการที่จะเปิดเผยตัวเองของวงดนตรีที่เล่นในแนววัฒนธรรมแล้วก็ทำงานที่เป็นสมัยใหม่ด้วยเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไม่ค่อยมากนักนะครับแต่ว่า Flame of the Forest FOTF อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของการพัฒนาดนตรี ในสิงคโปร์เลยก็ได้นะครับ สมาชิกที่ผม รู้จัก เป็นอย่างดีคือโควินทานนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เขาก็มาบรรเลงทับล่าและเครื่องดนตรีต่างๆของ ตะวันออกเนี่ยนะครับทำเป็นลักษณะของแร็กที่สามารถจัดวางพวกเครื่อง percussion ต่างๆนอกเหนือจากกลองได้อีกมากมายเลยทีเดียว ในวันนี้ครับ งานอัลบั้มที่ท่านจะได้รับฟังนั้นชื่ออัลบั้มว่า Flame of the Forest Forest Madness นะครับการแสดงตนว่าเป็นตัวแปลกตัวประหลาดหรือคนอาจจะเรียกกันโดยไม่เกรงใจว่าเป็นคนบ้าเนี่ยนะครับเขา จะแสดงตัวตนอย่างไร Forest Madness ซึ่งเราจะได้ยิน sound ที่มีกลิ่นของความเป็น Irish Music ปรากฏอยู่อย่างชัดเจน เสร็จแล้วก็จะขอต่อด้วยอีกหนึ่งบทเพลงครับ คือ Party Ways นะครับ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าดนตรีในแนวทดลองที่ ทำได้แนบเนียนความรู้สึกของผู้ฟังมากๆ รับฟังต่อเนื่องกันนะครับ Forest Madness และ Parting Ways จากวงดนตรี Flame of the Forest ครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
ผ่านไป 2 บทเพลงจากวงดนตรี Flame of the Forest สิงคโปร์นะครับ บทเพลง Forest Madness และเพลง Parting Ways ซึ่งท่านก็คงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือได้สัมผัสกันกับแนวทางของการแสดงดนตรีที่เป็นลักษณะฟิวชั่นของวงดนตรีเล็กๆวงนี้นะครับ ก็มีประวัติศาสตร์ที่ถอยหลังไป ราวๆ 30 กว่าปีจากรุ่นพ่อของ วงดนตรีสมาชิก Flame of the Forest ในปัจจุบัน ผู้ร่วมก่อตั้งนั้นก็คือ Kenny Tan เคซูบรามาเนียน และนันทาคูมา ซึ่งทายาทของเขานะครับสองคนคือกฤษณาตานและโควินทานก็ได้รับ มอบหมายทั้งหน้าที่ทั้งอุดมการณ์ในการที่จะเผยแพร่ความเป็นพหุวัฒนธรรมสิงคโปร์ให้โลกนี้ได้รู้จัก สมาชิกในปัจจุบันครับ มีกฤษณตานบรรเลงเครื่องดีดที่เรียกว่าซีต้าของอินเดีย มีโควินทานบรรเลงกลองทับล่าและ percussion อื่นๆของโลก มีเจฟฟรีย์ทานบรรเลงไวโอลิน คาเล็บคัวบรรเลงคีย์บอร์ด แอนดี้ชองบรรเลง electric guitar และอาร์เธอร์อาริกาวิโยโนบรรเลง electric bass ผมเอ่ยชื่อของศิลปินเหล่านี้มาให้ท่านได้รับฟังเผื่อว่าในอนาคตครับ คงจะได้มีโอกาสต้อนรับความเป็นศิลปินใหญ่จากสิงคโปร์ในพื้นที่บ้านเรานะครับ Flame of the Forest มีทั้งงานบันทึกเสียงที่เป็นอัลบั้ม แล้วก็มีงานแสดงสดต่อหน้าผู้ชมนะครับ ก็ได้ไปสอดส่องอยู่ในเว็บไซต์ของเขา ก็เห็นว่ามี งานอยู่อึกทึกพอสมควรเลยทีเดียว จริงๆ ถ้าท่านสนใจนะครับ เรื่องราวของวงดนตรี Flame of the Forest นะครับ ลองเข้าไปในเว็บไซต์ไปใน Facebook ก็ได้ครับ www.facebook.com/ Fla Me OTF นะครับ FLAMEOTF Flame of the Forest ที่เขาย่อส่วนออกมานะครับ บทเพลงที่จะฟังในช่วงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงพื้นเมืองอีกเช่นกันครับ Piper's Tale แล้วก็จะต่อด้วย Sofila นะครับ ทั้งสองเพลงเป็นการนำตัวเพลงที่มีท่วงทำนองพื้นบ้านอยู่แล้วเนี่ยมาเรียบเรียงเพิ่มเติมโดยเฉพาะมือซีต้าของวง ซึ่งก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการ ปรับปรุงดนตรีต่างๆที่มาจากหลากหลายชาติพันธุ์เข้าด้วยกันนะครับ งานของกฤษณตาลครับสองบทเพลงต่อไปนี้ Piper's Tale และเพลง Sofela ขอเชิญรับฟังกลุ่มศิลปินสิงคโปร์ Flame of the Forest นะครับ ที่ขึ้นต้นมานั้นก็คือ Piper's Tale แล้วก็ที่มีเสียงทับล่าเสียงวาลิน ดวลกันอย่างเผ็ดร้อนนี่ก็คือบทเพลง Sofela ผม เห็นงานของ ศิลปินสิงคโปร์นะครับก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยเพราะว่าถึงจะเป็นประเทศขนาดเล็กมากๆเนี่ยแต่ว่าความแข็งแรงความตั้งใจในการที่จะพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายในพื้นที่ของเกาะสิงคโปร์เป็นสิ่งที่เขาเอาจริงเอาจังมาตลอด ก็ได้เห็นความก้าวหน้าของตัวแทนศิลปิน ของวงดนตรีวงนี้ซึ่งเขาได้มาบรรยายสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีอินเดียในประเทศไทยทั้งที่เป็นลูกจีนนะครับ โควินแทนนะเป็นหนึ่งใน ศิลปินที่มีความสามารถทางด้านทับล่าเป็นอย่างยิ่งมีการคอมมิชชั่น ให้ composer เขียนเพลงสำหรับทับล่าคอนแชร์โตกันมาก็มีแล้วนะครับนั่นก็เป็นการยืนยันว่าความสำคัญ ของศิลปินท่านนี้นะครับในฐานะของนักเล่นไวโอลินหรือคนเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เรา น่าจะติดตามเขาได้อย่างไร วันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของเนื้อหาหรือวิธีการทำงานของ Flame of the Forest มากนักนะครับแต่ว่าโดย ความหนักแน่นของดนตรีก็เป็นอะไรที่บอกตัวเองบอกกับคนอื่นในโลกได้ เพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับจะต่อเนื่อง ในช่วงนี้ไปอีก2เพลงด้วยกันนะครับเริ่มต้นด้วย ต้นไม้แห่งชีวิต Tree of Life แล้วก็ชุนเดย์นะครับ by Flame of the Forest เป็นบทเพลงในแนว ค่อนข้างจะนำมาทำมากๆนะครับ ขอรับฟังต่อเนื่องกัน 2 บทเพลงครับ จากศิลปินสิงคโปร์ Flame of the Forest Tree of Life และ ผ่านไป 2 บทเพลง จากวง Flame of the Forest วงดนตรีฟิวชั่นที่มีอนาคตไกลมากๆ วงหนึ่งของอินโดนีเซีย และก็น่าจะเป็นตัวแทนของภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียหรืออาเซียนนี้ด้วยนะครับ ผมอยากจะปิดท้ายด้วยบทเพลงที่โด่งดังในทุกๆวันชาติของสิงคโปร์ ก็จะมีการนำบทเพลงนี้ที่ชื่อว่า Home มา สาธยายมาขับร้องมาบรรเลงกันนะครับ เป็นผลงานที่ศิลปินดิกลี ได้ประพันธ์ขึ้นในลักษณะของเพลงพ็อปที่มี เนื้อหาของความ ภูมิใจในความเป็นชาติในความเป็นบ้านเมืองของคนสิงคโปร์อยู่ร่วมกัน ขอเชิญท่านรับฟังนะครับ บทเพลงทิ้งท้ายในวันนี้ Home จาก Flame of the Forest สิงคโปร์ครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways